กราบนมัสการนะครับ สวัสดีครับ คู่สุดท้ายแล้วครับ ในอุปาทนิโรธวาระปุคคลวาระนะครับ เราเรียนคู่นี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนปุคคโลกาสวาระแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นความยากหมดแล้ว เดี๋ยวไปปุคคโลกาสวาระง่ายนิดเดียวนะครับ เวลาที่เรามาดูองค์ธรรมมาดูครับ องค์ธรรมของเราเป็นมนาและธรรมา ดังนั้นมนาต้องขาเกิดแน่นอน เป็นมูละธรรมาต้องขาดับแน่นอน เวลาเราเข้ามาหาว่ามนายตนะจะเกิดแก่บุคคลใด มนายตนะจะเกิดแก่บุคคลที่ จะไปเกิดแล้วภูมิที่เขาไปเกิดในชาติหน้านั้นมีมนายตนะ ดังนั้น บุคคลทั้งหมดเลยนะครับ ที่ไปเกิดใหม่ทั้งหมดนะครับ มนาจะเกิดหมดเลย ยกเว้นฉิเท่านั้นนะครับ มนาจะไม่เกิด เพราะว่าอะไร ถ้าเขาไปเกิดในกาม คือบุคคลเหล่านี้กำลังเกิดและกำลังตายในกามรูปอรูปอสัน ไปเกิดใหม่ในกาม มนาเกิดแน่นอนนะครับ จิตนั่นแหละนำส่งให้เขาเกิดได้นะครับ จากนั้นคนที่กำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและรูปภูมิ ถ้าชาติหน้าไปอยู่ในรูปภูมิ มนาก็เกิดได้ เพราะฉะนั้นมนาก็จะเกิด บุคคลที่ทำอรูปฌานในกามรูปอรูปและไปเกิดในอรูปภูมิ ชาติหน้าอยู่ในอรูปแล้ว มนาก็จะเกิดได้นะครับ ส่วนคนเป็นฉิ ไม่ต้องพูดถึงชาติหน้าไม่มีแล้ว ชาติหน้าจึงไม่มีมนาเกิดแน่นอน มนาจึงจะไม่เกิดนะครับ องค์ธรรมของเราแค่3ชุดเท่านั้นคือกาม รูปและอรูป ถามต่อไปธรรมมาจะดับไหม จะดับต้องดู2สภาวะว่าชาติหน้ามีธรรมมาไหม ถ้าชาติหน้ามีธรรมมา ธรรมมาก็จะดับชาติหน้า เรามาดูเลยครับ ในกามก็ดี ในรูปก็ดี ในอรูปก็ดี พอไปเกิดแล้วมีเจตสิกไหม มีหมดเลย เจตสิกนั่นแหละครับ ธรรมายตนะส่วนหนึ่งแล้ว ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่า บุคคลที่กำลังเกิดและกำลังตาย ในกามรูปอรูปอสันและจะไปเกิดในกาม ธรรมาจะดับแน่นอน เพราะในกามก็มีธรรมา บุคคลที่กำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและรูปภูมิ ซึ่งทำรูปฌานแล้วไปเกิดในรูปภูมินั้น ธรรมายตนะจะดับแน่นอน เพราะว่าในรูปภูมินั้นมีธรรมาเกิดได้ ส่วนบุคคลที่กำลังเกิดและกำลังตายในกามรูปอรูปนั้น พอตายลงไปอยู่ในอรูปภูมิ ธรรมาก็จะดับเหมือนกัน เพราะอรูปภูมิมีแค่2อายตนะเท่านั้น คือมนายตนะและธรรมายตนะ จากนั้นเราได้องค์ธรรมอามันตาแน่นอนเนี่ยครับอามันตากามรูปอรูป เราเคยสรุปองค์ธรรมให้ดูแล้วทีหนึ่งว่าถ้าบุคคลเหล่านี้นะครับ กามรูปอรูปแล้วไปเกิดใหม่เนี่ยได้กี่ภูมิ มาตั้งใหม่เลยนะครับในกามภูมิแล้วจะกลับไปกามเนี่ย11ภูมิแน่นอนตกนรกก็ได้มาอยู่ในมนุษย์ก็ได้เป็นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ก็ได้ ในรูปภูมินี้มี10เท่านั้นเว้นสุทธาวาสภูมิเพราะในสุทธาวาสภูมิยังไงก็ไปไหนไม่ได้นะครับพระอนาคามี อารูปภูมิ4อสัญญสัตตภูมิ1ส่วนบุคคลที่จะไปรูปภูมิก็ได้กามภูมิ7คือกามสุคติภูมิ7รูปภูมิได้14เว้นอกนิฏฐาภูมิเพราะอกนิฏฐาภูมิเขาไม่ไปไหนครับเขาไม่ออกจากภูมิต้องสำเร็จในภูมินั้น ส่วนบุคคลที่จะไปอรูปภูมิก็กามสุคติภูมิ7รูปภูมิก็ได้แค่10เท่านั้นถ้าเข้าสุทธาวาสออกไม่ได้แล้วนะครับ อรูปภูมิก็ได้แค่4ดังนั้นเมื่อเราเอามารวมกัน ในกามภูมิเนี่ยครับตัวที่สามารถที่จะเวียนว่ายตายเกิดไปกามด้วยไปรูปด้วยไปอรูปด้วยเนี่ยมีทั้งหมด11ภูมินะครับ11ภูมิ ส่วนคนที่จะไปเวียนว่ายตายเกิด จะไปเวียนว่ายตายเกิดเลยนะครับคือจะเกิดใหม่อีกในกามรูปอรูปอะรูปภูมิเนี่ยได้แค่14ภูมิ เว้นอกนิฏฐาภูมิ ส่วนอรูปภูมิได้4แน่นอนอสันได้1เท่านั้น พอเราเอาตัวเลขเหล่านี้มารวมกัน1บวก4บวก4บวก1ได้0บวก1 1เป็น30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิ ดังนั้นเวลาเราแสดงองค์ธรรม เราจึงแสดงองค์ธรรมเว้นพระอรหันต์คนเดียวนะครับได้แก่ ปุถุชน4ผลเสขะบุคคล3เว้นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน30ภูมิเนี่ยครับเราตั้ง30ภูมิไว้ใน30ภูมิเว้นอกนิฏฐาภูมิ บางที่ก็มี1ไม่บางที่ก็ไม่มี1ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เราคุ้นชินนะครับ เวลาใส่คำว่าเว้นอกนิฏฐาภูมิปกติเราจะไม่ใส่1นะครับแต่พอ มาในปีนี้ ในอุปาทะก็ไม่ใส่1พอมาเป็นนิโรธะบางที่ก็ใส่1อุปาทานิโรธะบางที่ก็ใส่1บางที่ก็ไม่ใส่1เพราะฉะนั้นใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ผิดเลยนะครับเพราะเรารู้แล้วมันคือภูมิอกนิฏฐาอยู่แล้ว จากนั้นมาดูส่วนที่เหลือคือคำถามที่2ของเราถามว่ามนายตนะจะไม่เกิด มนายตนะจะไม่เกิด ก็จะไม่เกิดแก่บุคคลที่เป็นฉีนั่นแหละนะครับเพราะฉีจะไม่เกิดนะครับ ถามต่อไปแล้ว ธรรมาก็จะไม่ดับใช่ไหม เราบอกบุคคลที่ ธรรมาจะดับ มีสองสภาวะ สภาวะหนึ่งคือถ้าชาติหน้ามีธรรมา ธรรมาก็จะดับชาติหน้า แต่ถ้าชาติหน้าไม่ดีไม่มีให้ดูชาตินี้ขาเกิดว่ามีธรรมาไหม ปรากฏว่าธรรมาเกิดกับทุกคนนะครับ เกิดกับทุกคนไม่มีใครไม่มีธรรมาเลย ดังนั้นขาเกิดย่อมมีธรรมา เพราะขาเกิดมีธรรมาก็จะไปดับตอนตายนั่นเอง ส่วนคนที่เป็นพระอรหันต์ยังไงก็จะไม่ดับอยู่แล้ว เพราะชาติหน้าไม่มีนะครับ เราจึงได้เครื่องหมายมา2เครื่องหมาย คือเครื่องหมายผิดถูกกับเครื่องหมายผิดผิด เราเอาความรู้ที่ได้มาจากฉี18มาใช้ คนที่กำลังเกิดทั้งหมดและเป็นฉีชื่อว่าชีอุ โยงสภาวะมาอันที่2 จากนั้นคนที่กำลังปรินิพพานทั้งหมดชื่อว่านิ จบแล้วนะครับ ยมกของเราได้แค่นี้จบเรียบร้อยเลย เวลาเรามาว่าในยมก เราจะบอกว่า ยัสสะมนายตนังอุปปัชชิสติ ตัสสะธัมมายตนัง นิรุชชิสติติ มนายตนะจะเกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็จะดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชน4ผลเสขบุคคล3เว้นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน30ภูมิเว้นอักกนิฏฐาภูมิ ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะธัมมายตนังนิรุชิสติ ตัสสะจักมนายตนังอุปปัชชิสติติ หรือว่าธัมมายตนะจะดับแก่บุคคลใด มนายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา ปัจฉิมภวิกานังอุปปัชชันตานัง เตสัง ธัมมายตนังนิรุชิสติ โนจะเตสังมนายตนังอุปปัชชิสติ อิตเรสังเตสัง ธัมมายตนันจะนิรุชิสติ มนายตนันจะอุปปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้น กำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ธัมมายตนะจะดับ แต่มนายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้น ธรรมายตนะก็จะดับ มนายตนะก็จะเกิด ในปฏิโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปปาทักขณสมังคี ของติเหตุกะปฏิสนธิจิต13 เจตสิก35 กัมมชกลาบ374 และปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามเว้นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายใน30ภูมิ เว้นอกนิฏฐาภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น จบแล้วนะครับ ในส่วนของอนุโลมพอไปปฏิโลม เราจะถามว่า ยัสสะมนายตนังนุปปัชชิสติ ตัสสะธัมมายตนังนะนิรุชชิสติติ มนายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็จะไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา ปัจฉิมภวิกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง มนายตนังนุปปัชชิสติ โนจะเตสังธัมมายตนังนะนิรุชชิสติ ปรินิพพันตานังเตสัง มนายตนันจะนุปปัชชิสติธัมมายตนันจะนะนิรุชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ มนายตนะจะไม่เกิด แต่ธัมมายตนะจะดับแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพาน ในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ มนายตนะก็จะไม่เกิด ธัมมายตนะก็จะไม่ดับ ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปปาทักขณสมังคี ของติเหตุกะปฏิสนธิจิต13 เจตสิก35 กัมมชกลาบ 74 และอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพาน ในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี ของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ปฏิโลมปุจฉา ยัสสวาปนะ ธัมมายตนังนะนิรุชิสติ ตัสสะมนายตนังนุปปัชชิสติติ หรือว่าธัมมายตนะจะไม่ดับแก่บุคคลใด มนายตนะก็จะไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ ในปฏิโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพาน ในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี ของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย จบนะครับในปุคคละวาระ อุปาทนิโรธะและอุปาทนิโรธวาระมาถึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับ เวลากลับไปทำนะครับหลักการมีอยู่ง่ายๆนะครับหลักการในการสร้างยมกของปุคคละวาระการ3มีอยู่ว่าถ้าเป็นการ3ละ การ3ละต้องตั้ง4แถวนะครับ แถวที่1คือกามแถวที่2คือรูปแถวที่3คืออรูปแถวที่4คือฉิ จากนั้นเราก็ต้องตั้งว่าในกามเนี่ยมาจาก4ภูมิ รูปนี่มาจาก2ภูมิ อรูปมาจาก3ภูมิฉิอยู่ใน3ภูมิ อันที่4คือในกามเนี่ยมีอายตนะเกิดได้11ในรูปมีอายตนะเกิดได้5ในอารูปมีอายตนะเกิดได้2ถ้าเป็นฉิอะไรก็ไม่เกิดเลยดังนั้น ถ้าบุคคลที่จะไปเกิดในกามอายตนะสามารถเกิดได้ จะเกิดได้11อายตนะ ถ้าบุคคลใดจะไปเกิดในรูปอายตนะจะเกิดได้เพียง5อายตนะ คือจักขุโสตะคานะประทานโทษจักขุโสตะรูปะมนาและธัมมา สำหรับบุคคลใดที่จะไปเกิดในอรูปภูมิอายตนะเกิดได้2เท่านั้นคือมนาและธัมมาแต่เป็นปัจฉิมภวิกะบุคคล จะไม่มีอะไรเกิดเลย จากนั้นเรามาดูสภาวะที่เหลือคือถ้าจะเกิด จะเกิดให้ดูชาติหน้าเลยครับ ถ้าชาติหน้ามีอายตนะนั้นอายตนะนั้นก็จะเกิดในชาติหน้านั่นแหละ พิจารณาองค์ธรรมง่ายมากๆจากนั้นมาดูจะดับ จะดับต้องดูสองสภาวะคือทั้ง ชาติหน้า ด้วยชาตินี้ ด้วย ถ้าชาติหน้ามีอายตนะนั้น อายตนะนั้นก็จะไปดับในชาติหน้า แต่ถ้าชาติหน้าไม่มีอายตนะนั้นให้มาดูชาตินี้ว่าขณะเกิดหรือขณะกำลังเกิดมีอายตนะที่กำลังถามอยู่ไหม ถ้ามีในขณะเกิดอายตนะนั้นจะไปดับตอนตายเท่านั้นเองดังนั้นจะดับจึงมีสองสภาวะ อีกส่วนหนึ่งคือถ้า จะไม่เกิด ให้เว้นเอา ฉี่ออก ให้เว้นเอาฉี่ออก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ฉี่นั้นจะไม่เกิดแน่นอน นะครับต้องเว้นเอาฉี่ออก เว้นฉี่เพราะว่าฉี่จะไม่เกิด แต่ถ้าเราบอกว่าจะดับ จะไม่ดับ ให้เราเว้นนิ เพราะนิเขาจะ ไม่ดับ จากนั้นเราก็มาเข้ากระบวนการในการหายมกเลย เวลาเราหายมกเราก็ตั้งปกติเลยครับ4แถว กาม รูปอรูปอสัน แล้วก็ไล่เข้ามาว่าบุคคลที่จะไปเกิดในกามนั้นมีอยู่4กามรูปอรูปอสัน กามรูปจะไปเกิดในรูปกามรูปอรูปจะไปเกิดในอรูปกามรูปอรูปสำเร็จในชาตินี้เป็นฉิไม่ใช่อสันครับประทานโทษเป็นฉินะ แล้วก็เข้ากระบวนการในการถามยมกคือถาม2ครั้ง ครั้งที่1ถามแบบอนุโลม ครั้งที่2ถามแบบปัจจนิก จากนั้นก็เอาเครื่องหมายไปลงเลยครับว่าถูกผิดถูกถูกหรือผิดถูกกับผิดผิด เมื่อได้องค์ธรรมเหล่านี้แล้วให้โยงสภาวะมาเลย โดยการโยงเอา3มาเป็น2คือถูกผิด เอา1บทเดียวมาเป็น2คือถูกถูก เอา2บทเดียวมาเป็นเอา3บทเอา2บทมาเป็น4 2บทคือผิดผิด จากนั้นอันที่1ก็โยงมาอันที่4คือผิดถูก แค่นี้เราก็ได้แล้วครับสภาวะในองค์ธรรมเรียบร้อย พอได้แล้วเราก็ไปว่าบาลีแสดงองค์ธรรมจบยมกทันที เพราะฉะนั้น กาล 3มีรายละเอียดเยอะ แต่ถามว่ายากไหม ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็คือยากที่สุดตั้งแต่เราเรียนมาในกาล 1 2 3 แล้วนะครับ ดังนั้นขอฝากไว้นะครับ ลองฝึกกันดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้า ในห้องในซูมนี้เราใน YouTube เราคงไม่ได้ฝึกกันเพิ่มเติมนะครับ กลับมาย้อนดูเอง แต่ถ้าเราไปเข้าไปในห้องเนี่ยครับ เราจะซ้ำไปซ้ำมานะครับ 1 2 3 นี่แหละครับ ซ้ำไปซ้ำมานะครับ เรียนจนกว่าจะเข้าใจนะครับ ถึงจะให้ไปทำการบ้านเองได้นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับกราบนมัสการนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีครับ